โอเค ส่วนวิธีการถอด keycap นะครับ ก็ใช้คีมที่เขาแถมมาให้ในกล่องนะ เราลองด้านยาวแล้วมันไม่สำเร็จนะครับ ก็ใช้เป็นด้านสั้นแทนนะครับ ดันลงไป ดันเลย ไม่ต้องกลัว กลัวก็ได้ <laughs> ยังไงวะ ดันเลย ฮึบฮึบฮึบ อ่ะ ดันลงไปเสร็จปุ๊บ ก็ดึงขึ้นมาตรงๆ อ่ะ ออกมา <laughs> 2 อันแถมนะครับ เสร็จปุ๊บ พอจะใส่เข้าไป <laughs> ดีนะมันออกมาแค่2นะครับ G อยู่ตรงนี้นะ ก็ใส่ลงไป กึบ นะครับ กดลงไปมันไม่มีเสียงล็อกเสียงอะไรนะ คือมันล็อกเอาไว้แบบเบาๆมากเลยอะ นะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ <coughs> เอาไปลองกับมือถือ Android ให้นะ โอเคครับผม เดี๋ยวเรามาดูพรีวิวสั้นๆนะครับ ภายในกี่นาทีก็ไม่รู้ <laughs> โอเค นี่ก็จะเป็นลักษณะของคีย์บอร์ดนะครับคร่าวๆนะ ทางกายภาพนะครับ ก็จะไม่มีขาแบบเด้งออกมาปรับองศาอะไรอย่างนี้ แต่ว่าตัวคีย์บอร์ดเขาจะดีไซน์ออกมาให้มันเป็นมุมป้านๆนะครับ ฝั่งด้านบนนะฝั่งแถวบน ซึ่งอันนี้จะไม่มีแถวของปุ่มฟังก์ชันนะครับ แล้วก็ไม่มีปุ่มตัวเลขด้วย เป็นคีย์บอร์ดที่แบบมินิมอลมากๆ แล้วส่วนสีนี่ก็คือเป็นสีเหลืองๆเก่าๆแบบนี้มาตั้งแต่โรงงานเลยนะครับ ยี่ห้อ Langtu รุ่น GK65 นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือสามารถใช้งานร่วมกับอุปกรณ์ส่งสัญญาณผ่านได้ทั้งบลูทูธแล้วก็ Wi-Fi 2.4 GHz นะครับ วันนี้เป็นตัวรับสัญญาณสามารถเอาไปเสียบได้ที่คอมพิวเตอร์นะครับ หรือโน้ตบุ๊กที่มีช่องเสียบ USB-A นะถ้าไม่มีก็หาตัวแปลงมาใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> โอเค แล้วก็ <coughs> ต่อไปจะเป็นการสาธิตวิธีการเชื่อมต่ออุปกรณ์ 2 ตัวขึ้นไปนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถเชื่อมได้สูงสุดถึง 3 อุปกรณ์นะครับ เชื่อมเอาไว้นะ แต่ว่าใช้งานจริงๆก็คือใช้ได้ทีละตัวนะครับ แล้วก็สามารถสลับได้ทั้ง 3 ตัวนะ ในกรณีที่เชื่อมไว้แล้ว 1 นะ 2 ก็คืออุปกรณ์ปลายทางนะหรือต้นทางดีว่าเรียกว่าอะไร หมายถึงว่าสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตหรือโน้ตบุ๊กของเรามัน <coughs> ไอ้นี่เอาไว้แล้ว มัน connect เอาไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็โอเคนะ ก็เริ่มการใช้งานก็กดเลื่อนไปที่บลูทูธนะครับ ปุ่มนี้คือปุ่มเปิด แล้วก็เลือกด้วยว่าจะเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi หรือบลูทูธนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ทั้ง2อย่างนี้ได้แก่ iPad Gen 9 นะครับ แล้วก็iPhone 11 เนี่ย ล้วนแล้วแต่ไม่มีช่องเสียบ 2.4 GHz นะครับ ก็ต้องเชื่อมด้วยบลูทูธเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเค ก่อนหน้านี้เราได้ทำการทดสอบไปแล้วนะครับ ในการเชื่อมต่อนะทั้ง 2 ตัวเลยนะ <laughs> ถ่ายไปแล้วว่าง่ายๆซีนเนี้ยแต่ว่าเสียงมันไม่เข้าก็เลยไม่เป็นไร ถือว่าเป็นการซ้อมใหญ่นะครับ อันนี้ก็มาถ่ายซ่อมอีกทีหนึ่งนะ <coughs> จะได้เข้าใจเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ ก็คือวิธีการเชื่อมอุปกรณ์นะครับ ให้ทำการโฟกัสไปที่ปุ่มฟังก์ชัน คือปุ่มนี้ แล้วก็ปุ่ม E R T ซึ่งก็คือปุ่มบลูทูธ1บลูทูธ2บลูทูธ3ตามลำดับนะครับ วิธีการเชื่อมให้ทำการกดปุ่มฟังก์ชันค้างไว้ แล้วก็กดปุ่ม BT1 ค้างไว้ แล้วมันจะมีไฟกระพริบกระพริบอย่างนี้ ให้เราไปสังเกตที่อุปกรณ์ที่เราต้องการให้มันเป็น BT1 นะครับ เราก็ดูLangtu BT 3.0 3.0 เนี่ยเข้าใจว่าเป็นเวอร์ชั่นของบลูทูธนะครับ คือ <coughs> บลูทูธมันมีมาหลายเวอร์ชันเนาะ ล่าสุดก็จะเป็น 5.2 หรืออะไรไม่แน่ใจนะครับ แต่อันนี้ก็คือมี 3.0 กับ 5.0 เราก็เลือกอันที่มันแรงๆ เร็วๆ ล่าสุดที่อุปกรณ์ของเรามันรับได้ อันนี้มี 5.0 นี้มี 5.0 เพราะว่ามันโชว์ 5.0 เราก็เลือกเป็น 5.0 แล้วมันจะเป็นบลูทูธ1 2 หรือ 3 เราก็เลือก เราก็ดู underscore นะครับ ดูตัวเลขหลัง underscore underscore คือขีดล่างนะ อันนี้มันเป็น 01 ใช่ไหม BT 1 01 มันน่าจะใช่อันเดียวกัน เราก็เลือกไป Langtu BT 5.0 underscore 1 ไม่ได้ <laughs> เอ้ย มันบอกว่า request นั่นนี่อะไร pair สำเร็จนะครับ เดี๋ยวเราลองอันนี้ก่อนนะ ลองให้มันมั่นใจเป็นตัวๆไปนะครับ โอเค อันนี้ <coughs> นี่คือทรายมาดี นี่คือ interface ของ iPad เวลาที่มันเชื่อมต่อกับคีย์บอร์ดภายนอกนะครับ มันก็จะแป้นพิมพ์มันจะหายไป มันก็จะกลายเป็นอย่างนี้แทน เพื่อที่แบบจะได้เห็นหน้าจอเต็มๆอะไรเงี้ยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองพิมพ์นะ เป็นชื่อของเราเอง โอเค ประมาณนี้นะครับ พิมพ์ช้าหน่อยเนาะ นี่เหรอ <laughs> TikToker สาย ASMR พิมพ์สัมผัสคีย์บอร์ด <laughs> โอเค ต่อไปเราไปเชื่อมอุปกรณ์ตัวที่ 2 กันนะครับ เรายังว่างอยู่ 2 Channel ใช่ไหม ก็คือ R BT 2 T BT 3 นะครับ <coughs> อันนี้เราเชื่อมเป็น BT 2 นะ ขออภัยด้วยที่จะไม่ได้เชื่อมAndroid ให้ดูนะครับ แต่คิดว่าน่าจะเชื่อมได้ แม้ว่าบนคีย์บอร์ดนะครับ มันจะไม่มีให้เลือกว่าเป็น Windows Android หรือว่า iOS มันจะมีแค่ Windows กับ iOS เท่านั้นนะครับ โอเค เราจะเชื่อม iPhone 11 กับคีย์บอร์ด Langtu G65 GK65 นะครับ <coughs> เข้าไปที่ช่อง 2 นะครับ ของบลูทูธนะ โอเค ก็กดฟังก์ชัน แล้วก็กด R ค้างไว้นะครับ กดปุ่ม R ให้ไฟกระพริบที่ตัว R ตึ๊ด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  <laughs> แล้วเราก็มาเหมือนเดิมดู อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ กล้องภาพนะ เพราะว่าเราใช้เป็นกล้องอัลตร้าไวด์นะครับ อ่ะ เราเลือกผิดเมื่อกี้มันเลยเชื่อมต่อไม่สำเร็จนะครับ ก็เลือกเป็น Langtu เหมือนเดิมหลักการเดิมนะครับ Langtu BT เวอร์ชัน5.0 ช่องที่ 2 ก็คือตัวนี้ ช่องที่ 2 เนี่ยบลูทูธเวอร์ชัน5.2 มันจะมีการแบบคำขอร้องจับคู่บลูทูธ <laughs> อะไรอย่างนี้เด้งขึ้นมาด้วย แต่ว่าเวอร์ชัน3 หลังจากที่เราโมโมซั่วๆเชื่อมไปก็คือไม่ขึ้นนะครับ <laughs> อ่ะเลือกจับคู่ <coughs> แล้วมันก็จะขึ้นเลยว่าจับคู่แล้ว Langtu BT 5.0 เวอร์ชัน2 นะครับ เราก็เปิดแอปโน้ตขึ้นมา เหมือนเดิมนะครับ interface มันก็จะเปลี่ยนไป คือถ้าเกิดว่าไม่ได้เชื่อมกับบลูทูธนะ แป้นพิมพ์มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ถ้าไม่เชื่อนะ เราจะทำให้ดูเลยตอนนี้ปิด 5 4 3 2 เห็นไหม <laughs> แป้นมันก็จะเด้งขึ้นมา พอเราเปิดปุ๊บ ไม่รู้จะจำได้หรือเปล่าว่าอุปกรณ์ล่าสุดที่เราเชื่อมก็คือ iPhone 11 จำได้นะครับ ได้คำตอบแล้วนะ โอเค เราจะลองพิมพ์นะ พิมพ์เป็นคำอื่นนะ เป็นโรงเรียน มหาวิทยาลัยดีกว่า มหาวิทยาลัย เทคโนโลยี สุรนารี โอเค เรียบร้อยนะครับ <coughs> ต่อไปสุดท้ายนะครับ การสลับ จริงๆ อันนี้คลิปนี้ขอแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งเป็นวิธีการตั้งค่าคีย์บอร์ด Langtu รุ่น GK65 เนาะ เพราะว่าถ้าเอาไปรวมกับคลิปแกะกล่องคือยาวแน่ๆ ยาวเกินไปอันนั้นเกือบ 20 นาทีแล้วอะโอเค เครื่องนี้ <coughs> คีย์บอร์ดตัวนี้มีฟังก์ชัน Hot Swap นะครับ Hot Swap อะไม่ใช่ ไม่รู้ว่ามันหมายถึง Hot Plug หรือเปล่านะแต่ว่ามันคือ Hot Swap ก็คือการสลับแบบเร็วๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็แน่นอนหนีไม่พ้นปุ่มฟังก์ชัน ERT นะ แต่ว่าการกดมันจะเปลี่ยนไปนะครับ จากเดิมที่เรากดฟังก์ชัน E R หรือ T ค้างเอาไว้เพื่อจับคู่ใช่ไหม แต่ว่าอันนี้จะเป็นกดสั้นๆนะครับ กดฟังก์ชันค้างเอาไว้ แล้วก็กดปุ่ม E นะเพื่อให้มันสลับมาที่อุปกรณ์ตัวแรกที่เราเชื่อมต่อไว้นั่นก็คือ iPad นั่นเองนะครับโรง เรียนน้ำยืนวิทยา นะประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ น่าจะครบถ้วนแล้วมั้งนะครับ โอเค ก็ข้อเสียคือ มีไฟข้อดีคือมีไฟในราคา rate นี้ ยี่ห้ออื่นๆที่เราดูไม่ว่าจะเป็น Logitech รุ่นอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ หรือ Ajazz รุ่นอะไรสักอย่างหนึ่งที่ปุ่มเป็นกลมๆ คือ 2 อันนั้นคือล้วนแล้วแต่ไม่มีไฟ แต่ราคา Ajazz ถูกกว่า ราคา Logitech สูงกว่า แต่ไม่มีไฟ อันนี้มีไฟ แต่ไฟนั้นน่ะมันไม่ทะลุปุ่มขึ้นมา ทะลุ keycap ขึ้นมา แต่วิธีแก้ก็คือด้วยความที่มันเป็น Mechanical Keyboard สามารถถอด ไอ้นี่ได้ ถอด keycap ได้ นะครับ <coughs> โอ้ นะขอปิดก่อนนะ ถอด keycap ได้นะครับ ขอปิดคีย์บอร์ดก่อน โดยใช้คีมที่เขาแถมมาให้นะครับ กดลงไปไม่ต้องกลัวมันพังกดลงไปเลย แล้วก็ดึงขึ้นมาแบบนี้นะ เราก็สามารถซื้อ keycap นะครับ มาเปลี่ยนได้เอาแบบที่มันแบบ สะท้อนแสงขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะ ได้เลยนะครับ เวลาจะใส่กลับเข้าไปก็ถอดออกมาจากคีม ถอดแบบ <coughs> มันขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถอดอย่างนี้นะ เลื่อนออกอย่างนี้ เลื่อนออกอย่างนี้ ขึ้นมาอย่างนี้ใช่ปะ เลื่อนออกอย่างนี้ นะครับ ไม่ต้องไป ดึงออกอย่างนี้ ฝืนดึงออกอย่างนี้ไม่ได้ มันติดเงี้ยงตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็ใส่กลับเข้าไป ก็กดเบาๆ แค่นี้แหละ ประมาณนี้นะครับ เสียงให้ฟังอีกคลิปหนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง นี่คลิปมั่วนะ ในคลิปแกะกล่องให้ฟังไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ โอเค อ่ะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเหมือนเดิม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะ ใช่กดแชร์แค่ subscribe ครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าลากันไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ